เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือลมหายใจ แมนยูสไตล์จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของปีศาจแดงแบบ Exclusive ทั้งวิเคราะห์ก่อนเกม หลังเกม และข่าววงในที่เร้าใจที่สุด หากเลือดในตัวคุณเป็นสีแดง ที่นี่คือบ้านของคุณ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความระทึกในโอลด์แทรฟฟอร์ด
จำได้ไหม วันที่แมนยูแพ้จนเราไม่กล้าเปิดทีวี แต่วันนี้ทีมที่เคยหมดศรัทธากำลังถูกปลุกขึ้นมา โดยคนที่ไม่เคยทิ้งสโมสรนี้เลย ชื่อของเขาไมเคิลคาร์ริค และผลงานก็ประจักษ์ คาร์ริคคว้ากุนซือยอดเยี่ยมแห่งเดือน แถมเซสโก้เผยเคล็ดลับสุดทึ่ง ทั้งหมดในคลิปนี้ไปรับชมกันครับ
กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาเหล่า Red Army ยิ้มแก้มปริกันทั่วหน้า เมื่อล่าสุดไมเคิลคาร์ริค อดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานที่ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผงาดคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จ แม้จะเพิ่งก้าวเท้าเข้าสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะบอสใหญ่เพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่สิ่งที่เขาทำได้นั้น มันคือปรากฏการณ์ครับ หากย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา คาร์ริคถูกแต่งตั้งเข้ามาท่ามกลางความสงสัยว่า เขาจะรับมือกับความกดดันได้หรือไม่ แต่เพียงแค่ 2 เกมแรกในเดือนมกราคม เขาก็ประกาศศักดาให้โลกได้รับรู้ นัดแรกในดาร์บี้แมตช์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดปีศาจแดงภายใต้การนำของคาร์ริค เปิดบ้านอัดคู่อริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบเบ็ดเสร็จ 2-0 และยังไม่หยุดแค่นั้นครับ เพราะเขายังพาทีมบุกไปล้มยักษ์อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยสกอร์สุดมัน 3-2 พลิกนรกกลับมาชนะได้อย่างเหลือเชื่อ ความร้อนแรงของคาร์ริคไม่ได้จบแค่เดือนมกราคมครับ เขายังคงรักษาสถิติ Invincible หรือไร้พ่ายต่อเนื่อง ด้วยการเก็บชัยชนะเหนือฟูแล่มและท็อตแนมฮัตสเปอร์ ก่อนจะมาสะดุดเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ด้วยผลงานระดับ masterpiece นี้เองทำให้เขาได้รับคะแนนโหวตท่วมท้น เอาชนะตัวเต็งอย่างอันโดนี อิราโอลา กุนซือบอร์นมัธ เลียมโรซิเนีย กุนซือเชลซี และชอนไดช์ไปได้อย่างเอกฉันท์ สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่ารางวัลคือทัศนคติของเขาครับ คาร์ริคกล่าวหลังได้รับรางวัลที่แคริงตันว่า มันเป็นเรื่องดีที่เห็นเราเริ่มต้นได้ยอดเยี่ยม แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว มันคือเรื่องของทุกคน ทีมงาน โค้ช และที่สำคัญที่สุดคือตัวผู้เล่น เขายังย้ำด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงกลางคันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความมุ่งมั่นของนักเตะที่ปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นใหม่ได้ในเวลาเพียง 3 วันก่อนเจอซิตี้ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จากความสำเร็จในเดือนแรกนี้ ชัดเจนว่าคาร์ริคไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อแก้ขัด แต่เขาเข้ามาเพื่อเปลี่ยนทางลมให้กับสโมสร แฟนบอลเริ่มกลับมาเชื่อมั่น และบรรยากาศในห้องแต่งตัวดูจะยอดเยี่ยมกว่าที่เคยเป็นมา ภารกิจต่อไปคือการรักษามาตรฐานนี้ไว้ให้ได้ในระยะยาว เพื่อเป้าหมายในการกลับไปทวงความยิ่งใหญ่ให้สมชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาละผมมีคำถามที่อยากชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ จากผลงานการกุมทีมไร้พ่ายในช่วงแรกนี้ คุณคิดว่าไมเคิลคาร์ริคคือคนที่ใช่ที่จะนำพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งใน 2 ฤดูกาลนี้หรือไม่ เพราะอะไร พิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ
จากดาวรุ่งพุ่งแรงที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำนายไว้ว่าจะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แมนยูไนเต็ด สู่การต่อสู้กับอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่เกือบทำลายชีวิตและจิตใจของเขา วันนี้ฟิลโจนส์กลับมาแล้วครับ แต่ไม่ใช่ในฐานะปราการหลังผู้ทุ่มเทถวายหัวแบบเดิม แต่เป็นในบทบาทโค้ชที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในถิ่นเก่าที่สร้างชื่อให้กับเขาอย่าง Blackburn Rovers วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางใหม่ของโจนา หลังประกาศแขวนสตั๊ดและการก้าวเข้าสู่สนามรบในฐานะกุนซือข้างสนามที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในเวลานี้ครับ หลังจากฟิลโจนส์ตัดสินใจยุติเส้นทางนักเตะมืออาชีพในปี 2024 ด้วยวัยเพียง 32 ปี หลายคนตั้งคำถามว่าชายคนนี้จะหายไปจากวงการฟุตบอลหรือไม่ คำตอบคือไม่ครับ เพราะโจนส์เลือกเดินหน้าเข้าสู่อะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดทันที ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เราได้เห็นโจนส์ในชุดวอร์ม เข้ามาช่วยดูแลน้องๆ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรียนรู้การวางแผนและรับมือกับความท้าทายหลังบ้าน โจนส์เคยให้สัมภาษณ์ไว้อย่างน่าสนใจครับว่า ผมมีความทะเยอทะยานสูงมาก และผมพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายนี้ นี่ไม่ใช่การมาทำงานฆ่าเวลา แต่มันคือการเริ่มต้นอาชีพที่ 2 อย่างจริงจังของเขา และข่าวใหญ่ก็มาถึงครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าฟิลโจนส์ได้รับการแต่งตั้งเป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชชุดใหญ่ของกุหลาบไฟ Blackburn Rovers สโมสรที่เขาแจ้งเกิดตั้งแต่อายุยังน้อย ก่อนจะย้ายมาโด่งดังกับปีศาจแดงในปี 2011 การกลับมาครั้งนี้เขาจะทำงานภายใต้การคุมทีมของไมเคิลโอนิลกุนซือมากประสบการณ์ที่พ่วงตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือควบคู่ไปด้วย โดยโจนส์จะได้ร่วมงานกับอดีตนักเตะชื่อดังอย่างสตีเวนเดวิสและมีเดเมียนจอห์นสันคอย support ภารกิจนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับ เพราะตอนนี้แบล็กเบิร์นกำลังตกที่นั่งลำบาก รั้งอันดับ 3 จากท้ายตารางในศึกแชมเปี้ยนชิพและกำลังหนีตกชั้นอย่างหนัก โจนส์ต้องใช้ประสบการณ์จากการเป็นนักเตะระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกมาช่วยขันน็อตแผงหลังของทีมให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ปัจจุบันในวัย 33 ปี ฟิลโจนส์ดูมีความสุขและมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากจากการถูกบูลลี่และอาการบาดเจ็บ เขาเปลี่ยนความกดดันเหล่านั้นเป็นพลังในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเตะรุ่นหลัง บทพิสูจน์แรกของเขาจะเริ่มต้นขึ้นทันทีในวันเสาร์นี้ครับ โดยจะบุกไปเยือน Queen's Park Rangers แฟนบอลแบล็กเบิร์นหลายคนตื่นเต้นกับการกลับมาของลูกหม้อคนนี้ และคาดหวังว่าหัวใจที่สู้ไม่ถอยของโจนส์จะช่วยปลุกใจให้นักเตะในทีมมีแรงฮึดขึ้นมา ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจมากครับสำหรับฟิลโจนส์จากคนที่เกือบจะท้อแท้ต่อฟุตบอล กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยความมุ่งมั่นในสายงานบริหารข้างสนาม เราคงต้องรอดูกันว่าโค้ชโจนส์จะพาแบล็กเบิร์นพ้นจากการตกชั้นได้หรือไม่ คุณคิดว่าประสบการณ์ความเจ็บปวดจากการบาดเจ็บและการถูกวิจารณ์อย่างหนักในอดีต จะส่งผลดีให้ฟิลโจนส์กลายเป็นโค้ชที่เข้าใจความรู้สึกนักเตะ และประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นหรือไม่ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เลยครับ นาทีนี้ไม่มีกองหน้าคนไหนจะร้อนแรงและถูกพูดถึงไปมากกว่า benjamin sesko ดาวยิงชาวสโลวีเนียของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วครับ หลังจากที่เขาเพิ่งโชว์ความเฉียบขาด ซัดประตูตีเสมอสุดสวย ในเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด และก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน ก็เพิ่งจะกระชากวิญญาณแฟนบอลด้วยประตูชัยที่สเตรทฟอร์ดเอนในเกมกับฟูแล่ม แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังฝีเท้าที่คมกริบแบบนี้ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากพลังจิตใจ และการเตรียมตัวที่เนียบระดับมือโปร ในพอดแคสต์ Inside Carrington ตอนล่าสุด เซสโก้ได้เปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนอาจยังไม่รู้ครับ เขาเริ่มเส้นทางฟุตบอลด้วยการเป็นผู้รักษาประตูเหมือนกับคุณพ่อของเขา ก่อนจะผันตัวมาถล่มประตูแทน ความเด็ดเดี่ยวของเขาเริ่มต้นตั้งแต่อายุเพียง 15 ปี เมื่อเขาตัดสินใจทิ้งบ้านเกิด มุ่งหน้าสู่เมืองซาท์บวกเพื่อล่าความฝัน ที่นั่นเขาไม่ได้แค่ฝึกฟุตบอล แต่ต้องเรียนรู้ทั้งภาษาอังกฤษและเยอรมันไปพร้อมกัน ซึ่งความใจสู้ในวัยเด็กนี่แหละครับ ที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นอาวุธหนักของปีศาจแดงในวัย 22 ปี หนึ่งในแง่มุมที่น่าทึ่งที่สุดคือเซสโก้ให้ความสำคัญกับสภาพจิตใจอย่างมาก เขาเล่าให้เลียมแบรดฟอร์ด เฮเลนเอแวนส์และตำนานอย่างเวสบราวน์ฟังว่า การทำสมาธิคือการหายใจและอยู่กับตัวเอง แต่สิ่งที่ผมทำทุกเช้าก่อนเริ่มวันคือ การจินตนาการหรือ visualization ผมเชื่อมั่นว่าการตั้งเป้าหมาย และการขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมี จะทำให้เราได้รับทุกอย่างกลับคืนมาจากการทำงานหนัก เซสโก้แนะนำว่า แม้การทำสมาธิจะดูยากในช่วงแรก แต่แค่ลองเริ่มจากการฝึกหายใจเข้าออกลึกๆวันละนิด ก็จะช่วยจัดการความเครียดในชีวิตได้แล้วครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาทำเป็นกิจวัตรไม่ว่าวันนั้นจะมีแข่งหรือไม่ก็ตาม ผลลัพธ์จากระเบียบวินัยที่เคร่งครัด สะท้อนออกมาเป็นตัวเลขที่น่าตกใจครับ ตั้งแต่เริ่มปี 2026 เขาทำไปแล้ว 5 ประตู จากการลงสนามเพียง 7 นัด ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ สถิติค่าเฉลี่ย 1 ประตูในทุกๆ 66 นาทีเท่านั้น แม้ในช่วง 4 นัดหลังสุด เขาจะถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรองภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาร์ริก แต่ทุกครั้งที่เท้าของเขาสัมผัสหญ้า แฟนบอลต่างรู้ดีว่า ประตูกำลังจะตามมา ตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในเส้นทางขับเคี่ยวลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเข้มข้น และดูเหมือนว่า benjamin sesko คนนี้แหละครับ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยในฤดูกาลนี้ และนี่คือเรื่องราวของกองหน้าผู้ใช้ทั้งพลังกาย และพลังจิตในการขับเคลื่อนความสำเร็จครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไรกับฟอร์มการเล่นของเซสโก้ในตอนนี้ ด้วยสถิติทำประตูทุกๆ 66 นาทีแบบนี้ คุณคิดว่าถึงเวลาหรือยังที่แมนยูไนเต็ดควรจะส่ง benjamin sesko ลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดหลังจากนี้ หรือบทบาท super sub แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้มันลงตัวและอันตรายที่สุดแล้ว พิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะที่ลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆคอปีศาจแดงได้ดูด้วยกันนะครับ ที่สำคัญที่สุด ใครที่ยังไม่กด subscribe หรือกดติดตาม ฝากกดไว้ตอนนี้เลย พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนใคร และสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดปุ่มจอยหรือสมัครสมาชิก เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา และรับสิทธิพิเศษมากมายได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ